แล้วเชียร์ชัยให้มาลามิโล แล้วลูกนี้ก็ไม่ผ่านอีกครับลูกนี้อีกแล้วครับอีกแล้วครับ ไม่ดีครับแบบนี้ไม่ดีครับหยอกไม้ออกมือครับไม่ไม่ดีครับไม่ดีครับไม่ดีครับ
แปดแปดแล้วพี่
ให้ภาพมาเล่าเรื่องไปครับท่านผู้ชม
เอกจับให้หมดแล้วนะ เอกจับหมดป่ะเมื่อกี้
นี่ครับ แรงครับจังหวะ ออกออกมือครับของทางผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับอย่างอัตพลนะครับ อืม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 
อะไรเหรอ เอกกว้างไว้หน่อยเอกกว้างไว้เดี๋ยวให้เตอร์จับแคบโอเค
ไม่ดีครับแบบนี้ไม่ดีครับแบบนี้ไม่ดีเลยครับ เจ็ดนี่อัตพลนี่ ที่โดนไปนี่คือไปออกมือออกหมัดใส่ทาง ลามิโลครับแต่ไม่ได้ สาวออกไปครับ ตอนนี้นี่สตาฟของทางสมุทรสงครามนี่ เดินเข้าไปในสนามหมดแล้วครับคือตามกฎนี่ไม่ได้นะครับต้องโดนใบแดงทุกคนนะครับ
อะไรนะ เขาพูดว่านะ
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง ห้า นาทีสำหรับยอด
เจอกับกิติพงศ์กระชากมาลูกนี้ ถึงมุมธงแล้วครับ โดนลุมสอง
อุ้ย
แล้วตรงนี้ ยังไงครับผู้สิน
เฮียเตะหน้า เตะหน้าครับเมื่อกี้
แดงครับโอ้โห
โอ้เตะหน้าเบอร์ยี่สิบนะครับจำไว้เลยนะครับเบอร์ยี่สิบครับ
เกมนี้มีใบแดงสามใบแดงนะครับฝั่งเจ้าบ้านนี่มีสองใบแดงครับใบแดงแรกนี่เป็นทาง อัตพล อัศมิตรครับนาทีเจ็ดสิบเจ็ดครับแล้วก็ เมื่อสักครู่นี้ครับช่วงทดเวลาครับ
จับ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 
กิติพงศ์มาลาการครับโดนใบแดงสองใบแดงไปครับ ส่วนใบแดงของฝั่งทาง ทวีวัฒนานี่เป็นทาง เมาเดชสืบเพ็งครับ
ไอ้นายจับกรรมการดิ
จบเกมครับเป็นนั้นว่าทางสมุทรสงคราม ศูนย์ครับ ทวีวัฒนาหนึ่งครับ
ฮะ อะไร
นี่ก็เป็น จบเกมแล้วครับ
ถ่ายไปเลย นี่นะครับเราโดนเจ้าบ้านไม่ให้ถ่ายนะครับ
หมดเวลาการถ่ายทอดสดแล้วครับ
ปิดปิดนานแล้วครับปิดไปนานแล้วครับ ปิดไปนานแล้วครับ ปิดแล้วปิดแล้ว
หมดเวลาการถ่ายทอดสดแล้วครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน
ปิดแล้วครับปิดแล้วครับปิดแล้วครับ stream กดแค่ปิดหยุดครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
คุณไม่รู้เรื่องใช่ไหม ไอ้ก็ไหวเม็ก ปิดไปเลย